สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชิมกาแฟนะคะ หน้าวิทยาลัยอาชีพท่าตูมนะคะ ร้านพี่อุแล้วก็พี่จันนั่นเอง ชื่อร้านว่าจรรยากาแฟนะคะ ใครที่มาท่าตูมแล้วอยากกินกาแฟสดนะคะ อร่อยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้นเองนะคะ แวะมาได้นะจ๊ะ นี่
ปีที่หก ปีแรกหัวยังไม่งอกเลย พอมาปีที่หกเท่านั้นแหละค่ะ
แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ